ในวันนี้หมอต้องจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกันกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่เดตตอล อึ๊บ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นี่อึ๊บผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวนะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีวิธีการใช้อย่างไร แล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันอย่างไรตามไปชมในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์เอียวศิลป์พานิช Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณครับ ณ วันนี้นะครับก็คือเป็นวันที่ สามสิบ มีนา หกห้า ครับ เป็นช่วงเวลาที่มีคนติดโควิดโอมิครอนเนี่ยนะครับ เป็นจำนวนมาก วันหนึ่งเนี่ยก็คือประมาณ สองหมื่นห้าพัน คน แล้วก็อันนี้เฉพาะคนที่อยู่ในระบบนะครับ และที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ยก็น่าจะอีกเป็นจำนวนมาก แล้วก็หลายๆคนเนี่ยใช้วิธีการรักษาตัวเองโดยการกักตัวอยู่ที่บ้านทีนี้เวลาที่เราอยู่ที่บ้านเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องใช้พวกผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะครับ ทีนี้ผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดเนี่ยก็มีอยู่มากมายในท้องตลาด ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ในวันนี้ผมหมอต้องก็จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกันกับผลิตภัณฑ์ในชนิดต่างๆ ข้อดีข้อเสียนะครับในแต่ละอันว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เลือกใช้นะครับให้ถูกจริตกับของตัวเองนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เราเจอกันบ่อยๆ อันดับแรกคือแอลกอฮอล์นะครับผม เจ้าตัวแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือเราใช้เป็นเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ อ่า ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแอลกอฮอล์ที่เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่า เป็น food grade เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ใช้เป็นเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ หรือที่เป็น food grade อ่า ที่เป็น food grade นะครับ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ในการฆ่าเชื้อโรคเนื่องจากว่าถ้าเราใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เอ่อ กว่าที่แอลกอฮอล์มันจะระเหยเป็นไอขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้มันใช้เวลานิดนึง มันก็ทำให้เพียงพอต่อการที่ทำให้เชื้อโรคมันตายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่เป็นแอลกอฮอล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อ เวลาที่เราใช้เนี่ย เนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์มันเยอะ มันจะมีการระเหยออกไปได้เร็วนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคเนี่ย มันอาจจะด้อยกว่าตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้ใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถที่จะใช้ฉีดฟึดฟึดฟึดทำความสะอาดพื้นผิว แล้วก็สามารถที่จะใช้ในการบนพื้นผิวร่างกายของของคนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของแอลกอฮอล์ แล้วก็หาซื้อง่ายครับผม ตอนนี้ใช้แอลกอฮอล์ที่เป็น food grade นะครับ ก็ ก็จะราคาก็จะไม่ ไม่แพงมาก แล้วก็หาซื้อง่ายนะครับ ไม่ต้อง เอ่อ ราคาก็ไม่แพง อ่ะ ต่อไปผลิตภัณฑ์ต่อไปก็คือ เดตตอล ครับผม เดตตอล นี่ เดตตอล นะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบมีมงกุฎ อันนี้ก็คือจะมีสารสำคัญก็คือ อ่า คอร็อกซี่ คอร็อกซีลีนอล นะครับ ซึ่งเป็นสารสำคัญในการฆ่าเชื้อโรค ในไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะครับ อ่า สูตรในการผสมก็คือ ห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่งร้อย ซีซี นะครับ แล้วก็เวลาที่เราผสมเนี่ยนะครับ มันก็จะ ใช้สำหรับในการที่จะฆ่าเชื้อโรคตามพื้นผิวตามโต๊ะตามพื้นได้แล้วก็ใช้กับร่างกายได้นะครับอันนี้คือแบบมีมงกุฎหาซื้อได้ที่ร้านขายยานะเนื่องจากว่ามันใช้กับร่างกายมนุษย์เพราะฉะนั้นจะต้องซื้อตามร้านขายยานะครับในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบไม่แบบไม่มีมงกุฎนะครับเป็นเดตตอแบบไม่มีมงกุฎนะฮะนี่จะต่างกันอันนี้จะไม่มีมงกุฎแบบนี้มีมงกุฎแบบนี้จะมีมงกุฎอ่าแบบที่ไม่มีมงกุฎครับผมก็จะใช้ลักษณะอ่าสามารถใช้ส่วนอ่าส่วนผสมที่แตกต่างกันก็คือจะเป็นสารออกฤทธิ์ก็คือคลอโรเมทิลฟีนอลนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสารฆ่าเชื้อโรคแล้วก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวต่างๆได้แต่ว่าไม่เหมาะที่จะใช้บนร่างกายคนเรานะครับซึ่งแบบนี้หาซื้อได้ง่ายกว่าก็คือหาซื้อได้ง่ายตามร้านขายยาได้นะครับสามารถทำความสะอาดพื้นผิวได้ไม่เหมาะกับผิวหนังมนุษย์นะครับสัดส่วนที่เราใช้ก็คือ ห้ามิลลิลิตร นะครับผม ห้ามิลลิลิตร ต่อน้ำหนึ่งร้อยนะครับเราก็ไปดูว่าไอ้พวกวัสดุผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นขวดสเปรย์ผสมในขวดสเปรย์นี่ดีกว่านะครับจะมีความเข้มข้นแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับอย่าผสมกันในถังแล้วก็แบ่งนะครับอันนั้นมันจะทำให้เราไอ้นี่ได้ยากครับผมเช็ค คำนวณคำนวณความเข้มข้นได้ยากนะใช้เป็นขวดสเปรย์ครับประหยัดด้วยแล้วก็ฉีดฉีดไปนะครับทิ้งแล้วก็ทิ้งไว้นะครับผมทิ้งไว้ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีแล้วก็ค่อยใช้ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าจบเรื่องเดตตอต่อไปอันนี้นี่ประหยัดสุด แล้วก็มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคได้มากสุดนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะระคายเคืองกับผิวหนังแล้วก็อาจจะมีการกัดกร่อนพวกวัสดุพื้นผิวได้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโต๊ะเราทำใช้ทำความสะอาดพื้นเนี่ยนะครับหรือบนความสะอาดบนโต๊ะเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาสามารถทำได้นะครับอันนี้ <coughs> น้ำยาซักผ้าขาวนะครับส่วนผสมของเขาก็คือเป็น หกเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮโปคลอไรด์นะครับซึ่ง เจ้าตัวโซเดียมไฮโปคลอไรด์เนี่ยมันสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ดีครับผมและมีความประหยัดมากสัดส่วนในการผสมนะครับก็คือหนึ่งซีซีใช้แค่หนึ่งซีซีนะครับต่อน้ำหนึ่งร้อยนะครับผสมอึ๊บ ใช้ขวดสเปรย์เช่นเดียวกันครับง่ายดีครับผมแล้วก็ประหยัดมากนะครับแต่ว่าข้อเสียของตัวน้ำยาซักผ้าขาวคืออาจจะระคายเคืองกับผิวหนังได้นะครับแล้วก็อาจจะกัดกัดกร่อนพื้นผิวได้แต่ประสิทธิภาพประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคเนี่ยสูงมากนะครับสูงมากแล้วก็แต่ว่าอ่าแล้วก็หาซื้อได้ง่ายครับผมราคาประหยัดครับ สรุปก่อนจากครับผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ทำความสะอาดพื้นผิวนะครับอันดับแรกแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้หาซื้อง่ายครับใช้กับผิวกายได้แล้วก็ใช้กับพวกพื้นผิวต่างๆได้ อ่าตัว นี่ตัวเดตตอครับแบบไม่มีมงอ่าอันนี้แบบมีมงกุฎครับผมก็คือใช้กับพื้นผิวได้แล้วก็ใช้กับผิวกายได้สัดส่วนในการผสมก็คือ ห้ามิลลิลิตร ต่อน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับอ่าแล้วก็ถ้าเป็นอ่าแบบนี้แบบไม่อ่าเป็นเดตตอแบบไม่มีมงครับอันนี้ใช้กับพื้นผิวอ่าทำความสะอาดพวกวัสดุพื้นผิวต่างๆห้ามใช้กับผิวกายนะครับสัดส่วนในการผสมก็คือ ห้ามิลลิลิตร ต่อน้ำหนึ่งร้อยครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายประหยัดสุดนะครับ แล้วก็ทรงประสิทธิภาพ แล้วก็กัดกร่อนมีฤทธิ์กัดกร่อนนิดนึงนะครับ ก็คือใช้น้ำยาซักผ้าขาวครับ ใช้ หนึ่ง มิลลิลิตร ต่อน้ำร้อยครับเอาละครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ส่งให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวเสนพานิช แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ